ดึงกลับอังกฤษ แมนยูอาร์เซน่อลจ่อเซ็นฟรีลีรอยซาเน่ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ @365v9 สื่อดังเผย แมนยูกับอาร์เซน่อลต่างกำลังเล็งเซ็นฟรีลีรอยซาเน่ ปีกจอมพลิ้วทีมชาติเยอรมนี ที่กำลังจะหมดสัญญากับบาเยิร์นหลังจบซีซั่นนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซน่อลสองสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ต่างกำลังให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับลีรอยซาเน่ ปีกดาวดังบาเยิร์นมิวนิกช่วงซัมเมอร์ปี 2025 ตามรายงานจากสปอร์ตบิลสื่อกีฬาชั้นนำเมืองเบียร์เมื่อวันพุธที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ในปัจจุบันนั้นซาเน่เหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นอาริอันอารีนาแค่ถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้น และจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่เลย ซึ่งนั่นหมายความว่าอดีตสตาร์แมนเชสเตอร์ซิตี้วัย 28 ปี สามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ หากไม่ได้ต่อสัญญากับเสือใต้
และสุดท้ายสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนั้นอย่าลืมกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับ